ตัวนี้เนี่ยเป็นบูทเจ็ดรูนะครับ ทั้งสองคู่เลย คู่แรกตัวนี้นะครับผม ลูกค้าอยากได้แบบเป็นบูทหัวเรียบ ทรงแบบคลาสสิก ส่วนคู่นี้นะครับ เจาะรูสไตล์ wingtip แต่ใช้เป็นหุ่นบูททำเป็นทรงบูทแบบนี้ นี่ ถ้าเจาะรูแบบ wingtip เนี่ยปกติแล้วนะครับ เราจะดึงเป็นตัวผูกเชือกหน้ายาวแบบนี้นะครับ นี่แต่ว่าเราดัดแปลงมาใส่แบบหุ่นบูทแบบนี้สวยเหมือนกันนะครับ มาให้ดูคู่สีแดงกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบูทเจ็ดรูนะครับ หนังนิ่มสีแดงเชอรี่ นี่มาให้ดู detail งานตัดเย็บกันก่อนนะครับ นี่ครับ การตัดเย็บนะครับ เดินด้ายประณีตนะครับ จากช่างฝีมือของเรา ต่อท้ายนะครับ ตรงส้นเนี่ยจะเป็นหนังอีกชิ้นหนึ่งต่อขึ้นมาแบบนี้ ด้านข้างใส่ซิปนะครับ เพื่อความสวมใส่สบายถอดใส่ง่ายนะครับ ใส่ซิปให้ด้วยนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับ เป็นซับหนังแท้ หนังแท้ทั้งคู่นะครับผม เย็บเก็บขอบเพื่อความเรียบร้อย
ได้เลยครับ ครับพี่หายไวๆครับพี่ครับ
มาต่อที่ตัวพื้นนะครับ ตัวพื้นตรงนี้ครับ เช่นเคยครับผม เป็นพื้น rubber sponge ลายแปดดาวนะครับ เสริมกลางสี่มิล ใส่ฟันหนัง ตัวนี้นะครับเป็นสีแดงเชอรี่นะครับ บูทหุ้มข้อเจ็ดรูสีแดงเชอรี่ มาดูคู่ต่อมา ตัวนี้นะครับ เป็นบูทหุ้มข้อเจ็ดรูเช่นเดียวกัน เป็นสไตล์เจาะรู wingtip มาดู detail กันครับ เจาะรูแบบ wingtip นะครับ จะให้อารมณ์ที่คลาสสิก ตัวนี้ใช้เป็นหนัง Crazy Hot สีน้ำตาลนะครับ ดูการเย็บเดินด้ายครับ เดินฝีเข็มประณีตสวยงามนะครับ จากช่างฝีมือของเรา ต่อหัวนะครับ เจาะรูเป็นสไตล์ wingtip และตรงส้นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ต่อส้นด้วย ด้านข้างนะครับ ใส่ซิปเหมือนกันเพื่อการสวมใส่ที่ง่าย ถอดเข้าถอดออกง่ายนะครับ หรือจะไม่ใส่ซิปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบทำได้เหมือนกันนะครับ ด้านในเป็นซับหนังรองเท้าเรานะครับ หนังแท้ทั้งคู่นะครับผม เย็บเก็บขอบสวยงาม ตัวพื้นเป็น rubber sponge นะครับ ลายแปดดาว เสริมกลางสี่มิล ใส่ฟันหนัง นี่ครับสำหรับสองคู่นี้นะครับผม ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ